เสร็จเรียบร้อย ทางผู้บังคับกองร้อยบอกขอปืนใหญ่ขอปืนใหญ่ยิงไว้อย่างนั้น ทางผบ.ร้อยนะครับจ่าสิบเอกเชิดชัยลำรัตน์จำชื่อได้ผู้กองอ้วนนะครับติดต่อไปที่ส่วนบก.ตามที่ผมเคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ท่านพันตรีมนัสบุญหนูแป๊บเดียวท่านวิทยุมาบอกว่าเฮ้ยถอนกำลังถอยออกมาถอนกำลังถอยออกมามันเป็นพื้นที่ของประเทศกัมพูชาเขาคือมันเป็นพื้นที่ของกัมพูชาแต่เวียดนามมันมายึดครอง
อ๋อไอ้ทหารที่อยู่ในหลุมนั่นเป็นทหารของ
เวียดนาม
แต่เราล้ำเข้ามาแล้ว
เรา
เราไม่รู้ตัว
ล้ำเข้ามาคือเวียดนามมันมายึดประเทศเขมรได้หมดแล้ว
อืม ครับ อันนั้นก็เขาก็รบกันของเขาอยู่แล้วแต่เราเดินล้ำเข้ามาเอง
ครับ เดินล้ำเข้ามา
แล้วก็มาเจอไอ้ตัวเนี้ยที่มันหนีเนี่ย
ครับ
ก็เป็นคนเวียดนาม
เป็นคนเวียดนามเป็นทหารเวียดนามเลย
อื ม
ทีนี้เราก็ ยิงทีนี้เสร็จเรียบร้อยพอ หัวหน้าชก.
ครับ
ส่วนแยกที่16นี่แหละท่านพันตรีมนัสบุญหนูบอกว่าให้ถอนกำลังถอยออกมา เสร็จเรียบร้อย ผู้กองอ้วนผู้บังคับกองร้อยก็บอกว่า จะไม่ถอย ทีนี้ผมได้ยินเขาพูดว่าพสลก็ได้ เบี้ยเลี้ยงไอ้เบี้ยเพื่อการสู้รบอะไรต่างๆสิทธิสวัสดิการต่างๆก็ได้พวกเราสู้อย่างนั้น ทางจ่าสิบเอกโยธินรองผู้กองร้อยบอกว่ามึงสู้คนเดียวเถอะ
อีกคนนึงจะพลีชีพจะบู๊
มัน ก็มันเป็นแผ่นดินเขมร
แต่ละของเขามีกันเป็นร้อยเลยกองใหญ่เลยของเรามา
ของเรามี24 คน
24 คน
เสร็จเรียบร้อยก็ ถอนกำลังถอยออกมา ผู้กองท่านก็ในเมื่อว่าพี่น้องถอนกำลังถอยออกมาแล้วก็วิ่ง
ไม่ภาพที่ผมคิดนะภาพที่ผมคิดนะพอผู้กองอ้วนใช่ไหม
ตาม ครับ
ปลุกใจพวกเรามีเบี้ยเลี้ยงเราตายไปลูกเมียเราอยู่สบายเราทำเพื่อชาติมาตุภูมิเฮ้
ถูกต้องครับ
ภาพที่เห็นคือ20คนกรูเข้าไป
ครับ
แต่ความเป็นจริงผู้กองคนเดียวเหอะ
ถูก เพราะว่าสิทธิสวัสดิการที่มันจะเกิดมันเกิดขึ้นเฉพาะ หน่วยทหารประจำการ
ครับ
เฉพาะเจ้าหน้าที่โครงการก็คือ ใน10สื่อสารใน10ยุทธการรองผู้บังคับกองร้อย
อืม
ผู้บังคับกองร้อยแต่ทหารพราน
ครับ
ตายสมัยนั้นได้แค่ 20,000เขาก็ถอนกำลังถอยออกมานะครับพอถอยออกมาทหารเวียดนามก็ไล่ยิง
ครับ ตรงนั้นเดี๋ยวกลับไปนิดนึงประมาณกี่นาทียื้อกันประมาณกี่นาที
ยื้อประมาณ10 นาที
เรามีบาดเจ็บสูญเสียไหม
ไม่มีในวันนั้นไม่มี
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ระยะห่างประมาณไหน
ระยะห่าง โอ้ประมาณสัก80 เมตรประมาณนี้
คุณก็ไม่มากนะ
ครับ
โอ้โห80 เมตรนี่ไม่มากเลย
80 เมตรเป็นระยะที่ได้เสียเลย
ระยะได้เสียเลยใช่
ครับระยะอันตรายเลย
แล้วเขาเนี่ยกูขึ้นมาจากหลุมนั้นกันใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
ครับ
อ๋อคือแสดงว่าตอนแรกอยู่ในนั้นก็หมดเลย
มันอยู่ในนั้นหมด
พอตัวนี้วิ่งไปรายงานปุ๊บ
เขาเรียกไอ้สองคนเนี่ยเขาเรียกภาษาทหารเขาเรียกว่าไอ้หน่วยสอดแนม
อ๋อแสดงไปได้ไหมไอ้กับระเบิดที่เราเจอแต่แรกนั้นหมายถึงว่าตรงนี้มันเป็นเขตเขาก็เหมือนกับทำไอ้เขตเขาไว้อะ
ครับ ใช่ใช่คือ
ถ้ามีใครล้ำเข้ามาในเขตเขาก็จะมีสัญญาณเตือน
ถูก เลยสองคนเนี่ยภาษาทหารก็เรียกยามคอยเหตุ ใครผ่านไปผ่านมาในบริเวณนั้นไอ้สองคนเนี่ยมันจะเห็น
แล้วพวกเราทำไมเดินเข้าไปตรงนั้นกันนะ
พื้นที่บริเวณนั้นไม่ใช่ป่าดงดิบ มันเป็นพื้นที่โล่งเป็นคันเป็นนา
ครับ
ที่ชาวบ้านประชาชนคนบ้านสันรอชะงันเขาใช้อยู่เราไม่ได้คิดเยอะเราไม่ได้ดูแผนที่
แต่
ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรก็เดินไป
คือถ้าไปเจอเขมรไม่เป็นไรเพราะแต่นี่ไปเจอกัมพูชาที่ยึดเขมรไปแล้ว
ครับ
เจอเวียดนาม
เจอเวียดนามมายึดเขมรไปแล้ว
ที่ยึดอ๋อ
ตรงที่เราเดินไปมันไม่มีทหารเขมรอยู่เพราะว่าทหารเขมรเนี่ยมันไปอยู่ที่เทือกเขาพนมดงรักหมดเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเราประจันหน้าอยู่กับเวียดนามตรงๆ
เราถูกลอตเตอรี่อันนี้อาจจะถูกรางวัลเล็กๆถูก3ตัวตรงก่อน
ครับ
ยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ถูก3ตัวตรงก่อนตอนนี้
ใช่
อะไรไงต่อพี่
หลังจากนั้นเราถอนกำลังถอยออกมาก็กลับมานะครับทางผู้บังคับกองร้อยกับรองผู้บังคับกองร้อยก็มาเช่งกันอยู่ในกองร้อยอยู่พักหนึ่ง ก็บอกว่าสิทธิสวัสดิการต่างๆก็ได้ทำไมไม่สู้ทำไมต้องถอนกำลังถอยอีกคนหนึ่งก็บอกว่ามึงจะบ้าหรือเปล่า บอกว่าพื้นที่ตรงนั้น หัวหน้าชกหัวหน้าส่วนแยกเขาก็บอกว่าเป็นพื้นที่ของเขมรเป็นแผ่นดินเขมรซึ่งมีทหารเวียดนามเขายึดครองอยู่
เราไปสู้มันแล้วก็ไม่ได้เป็นพื้นที่เราอยู่ดี
มัน
สู้ไปก็สู้เสียเปล่าถูกไหม
ก็ไม่ได้อะไรไง
แต่ถ้าเป็นแผ่นดินไทยเนี่ยเอ้ยคุณต้องเอาคืนมาเอาพื้นที่คืนมาแต่นี่คือไม่ใช่พื้นที่เราอยู่แล้วไปเปลืองกระสุนเปล่า
ครับ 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 ทีนี้สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือประสบการณ์ในการสู้รบ นะครับแต่ หลังจากที่การปะทะในวันนั้นผ่านพ้นไป ตกกลางคืนมา ไอเสียงนกกระจิบนกกระจอกที่มันเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ตาม กอไผ่แถบนั้นกอไผ่มันจะเยอะมากอยู่ตามทุ่งนามันเป็นทุ่งโล่ง นะครับเสียงมันร้อง จ๊ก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 แบบโอ้โหมันเหมือนเสียงมันตื่นตระหนกมันเสียงไอ้ที่มันตกใจ
เหมือนไอ้แต้แว้เลย
ครับ
ประสบการณ์พี่ก็คือว่าเฮ้ยถ้าได้ยินเสียงนกมันตกใจเนี่ยแปลว่ามีคนแล้ว
ครับ มีคนถ้าไม่มีคนต้องมีสัตว์ เสร็จเรียบร้อยวันนั้นพี่ก็เข้าเวรนะครับเราก็ฟังเสียงทางด้านซ้ายมือหน้าแนวนะหน้าแนวรบ เสียงนกกระจิบมันก็ร้องแบบตกใจเป็นฝูงเลยมันบิน เข้ามาในกองร้อยแบบเสียงเจี้ยวจ้าวไปหมดไงแล้วก็ไปปลุก บัดดี้พี่ชื่อเดชอาสาสมัครสารพันเดชเกตสันเทียแล้วบอกเฮ้ยเดชเดชเดชเฮ้ยผิดปกติแล้วก็ไปปลุกหัวหน้าสีแกชื่อสมศรีวงศ์อนุ แกก็บอกเฮ้ยมีอะไรไหม เสร็จเรียบร้อยก็ปลุกผู้บังคับกองร้อยทุกคนนะครับลุกขึ้นมา มาเตรียมพร้อม แต่ในค่ำคืนนั้น ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น พอรุ่งเช้าของวันใหม่ นะครับเราก็ได้รับคำสั่งบอกว่าให้ไปเอาน้ำที่บ่อน้ำที่เล่ามาตั้งแต่ต้น นะครับ12 คน ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะครับเราไม่มีน้ำหุงข้าวจะไปเอาน้ำที่ทหารม้านะครับน้ำของเขาก็ไม่พอเพียงเพราะมีตชด.มีทหารราบทหารม้าอยู่ในบริเวณนั้นด้วยน้ำขาดแล้ว
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็ย่ำเท้าเดินออกไป วันนั้นเหมือนมันมีลางบอกเหตุหลายอย่าง
ครับ
ทั้งความฝันทั้งไอ้นกกระจิบนกกระจาบที่มันร้องเจี้ยวเจ้าตอนกลางคืน มันทำให้พี่รู้สึก ไม่อยากไป
รู้สึกมีเซนละมีรู้สึกครับ
ไม่อยากไป นะครับเดินไปถึงครึ่งทาง ก็บอกน้องๆชื่อไอ้ เปียกอาสาสมัครฐานพันวีรพันธ์สุขเสริมพวกสาครเกตสมพวกเนี้ยนะครับบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูพักเหนื่อยก่อนรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินว่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นไข้หรือเปล่าไม่รู้ก็บอกเขา เขาก็พัก แป๊บเดียวนะครับทางหัวหน้าก็บอกเฮ้ยเดินทางต่อเดี๋ยวมันจะสาย บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะได้มากินข้าวกันแล้วออกลาดตระเวนต่อ เราก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปอีกเหลือประมาณสักน่าจะประมาณสัก80 เมตร หรือ50 เมตรประมาณเนี้ย เรามองเห็นวัวกับควาย ของไอ้พวกเขมรมันจะมากินน้ำปกติมันมาช้าเราไม่เห็น
ครับ
แต่วันนี้รู้สึกเอ๊ะ มันมาเร็วนะครับมันก็ดิ่งเข้ามาเราก็พยายามเดินถ้าเราเดินช้ากว่ามันน้ำในบ่อนั้นมันไม่เยอะมันจะขุ่นน้ำก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้ เราก็พยายามเร่งฝีเท้าไอ้ควายเนี่ยมันก็เร่งเหมือนกันเหมือนมันหิวน้ำ ในระหว่างที่มันกำลังไอ้ เขาเรียกว่ามันเดินขึ้นไปบนในคันคูขอบบ่อนะกับระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โห ควายเป็น10 ตัว
ครับ
แบบล้มแล้วในระนาดบางตัวกระโจนลงในน้ำบางตัวก็วิ่งขึ้นนี่คือภาพเหตุการณ์จริงเลยโอ้โหเราก็หยุดเลยทิ้งตัวลงนอนกับพื้นคิดว่ามันจะมีกองกำลังที่มันเคลื่อนกำลังเข้ามาโจมตีซ้ำปรากฏว่าไม่มีพอไม่มีปุ๊บไอ้
ครับ
เขมรที่มันมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันเห็นวัวเห็นควายของตัวเองถูกกับระเบิดวิ่งเข้ามา3
อืม
คนวันนั้น
ครับ
ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โห มันเป็นภาพที่สลดหดหู่เราจะไปช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือไม่ได้
โอ้
เสร็จเรียบร้อยทางรองผู้บังคับกองร้อยท่านก็ตามไปนะครับท่านก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราหยุดก่อนเพราะอย่างนั้นอย่าเพิ่งขยับกับระเบิดเยอะมากบอกว่างั้น มูลเหตุที่ไอ้นกกระจิบนกกระจาบที่มันร้องเจี้ยวจ้าวเนี่ยคือมันเจอไอ้พวกเนี้ยมันเข้ามาวางกับระเบิด
อ๋อคงผมมาวางกันหลายจุด
ครับ
ไอ้นกมาวางตอนคืนนะมั้ง
ตอนกลาง
ใช่ไหมนกมันก็เลยเจียวจ้าวตอนคืน
คืน ครับ
ทำให้เรารู้สึกตังหงิดตังหงิดถึงความไม่ชอบมาพากล
ครับมันจากนั้นนะครับ
แล้วเขารู้ด้วยว่าเราต้องมาเอาน้ำตรงนี้
รู้
เป็นยุทธวิธีเขาเลยว่ายัง
เป็นยุทธวิธี
ไงทหารต้องกินน้ำต้องมาแหล่งน้ำโอ้โห
ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอ้วัวควายแล้วก็ไอ้คนเจ็บเนี่ยมันก็เจ็บเราก็พยายามจะเคลื่อนเข้าไปช่วยใช่ไหมแต่ทางหัวหน้าหน่วยท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไป ประมาณสักครึ่งชั่วโมงต่อมาเราเห็น ทหารเขมร ครับเขาก็มาประมาณ 20-30 คนเหมือนกันเขาก็เคลื่อนกำลังเข้ามาเราจะเข้าไป เราก็เกิดกลัวเกิดการปะทะกันสรุปนะครับเราก็ไม่ได้ช่วยแต่ภาพที่เห็นในวันนั้นก็คือสลดหดหู่ นะครับนี่คือบางช่วงบางตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านสันลอชะงัน
ครับ แต่ว่าทหารเขมรเข้ามาเนี่ยเขาก็มาช่วยพวกเขาแหละที่เป็นคนเลี้ยงควายนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายโอ้โหแล้ว
ครับ ถูกครับ
อานุภาพมันเนี่ยฮะบางทีท่านผู้ชมหลายๆคนไม่เคยอยู่ในสนามรบเนี่ยไม่เคยเห็นอานุภาพต่อหนึ่งครั้งที่เหยียบไปเนี่ย
ครับ
ความทำลายมันสูงแค่ไหนครับพี่นนท์ลองอธิบาย
กับระเบิดมีหลายชนิด
ครับลองอธิบาย
ถ้าชนิดบุคคล เท่ากับตลับครีมกวนอิมเขาเรียกว่า M สตอหรือว่า M14 อันนี้เหยียบลงไป เจ็บคนเดียวมีแรงอัด นะครับแต่
เจ็บเจอขาขาดอะไรอย่างนี้ป่ะ
ขาขาดขาเละต้องตัดขาทิ้ง
ครับ แต่ว่าหวังผลแค่คนเดียว
แค่คนเดียวแต่การวางของเขาเขาวางสลับพันปลาวาง คือเต็มพื้นที่เขาไม่ได้วางลูกสองลูก
อืม
วางเป็นร้อยๆลูกหลายร้อยลูก
คือมึงเดินยังไงมึงต้องโดนนะ
ยังไงก็ต้องโดน
ครับ
ครับอีกชนิดหนึ่งก็คือพวกเราเรียกว่าไอ้ระเบิดปินโต ระเบิดปินโตเนี่ยตุ้มขึ้นมาก็เจ็บหลายคน มันมีสะเก็ด นะครับแล้วมันจะมีระเบิดแสวงเครื่องมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยก่อนมันใช้หัวใช้วิธีการดัดแปลงเอาลูกระเบิด บางทีก็เอาลูกระเบิดพวก M26 M67 พวกนี้มาถอดประกอบทำเป็น ระเบิดแสวงเครื่องบางทีก็มีกบกระโดดเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป
ครับ
นะครับ การที่เรามาอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านสันลอชะงันเนี่ย ทางทหารเวียดนามมันก็ยิงปืนใหญ่มาทุกวัน กึ่มบางทีก็ตกทางบ้านโคกทหารบ้านโคคานบ้านหนองผักแว่นบ้านสองพี่น้อง มาทุกวันมีอยู่วันหนึ่ง ในระหว่างที่เรากำลังนั่งกินข้าวการนั่งกินข้าวของทหารพรานเนี่ยมันไม่ได้ว่ากินแล้วก็เดินตักกินนะนั่งกันเป็นกลุ่มวงล้อมวงเพราะส่วนมากเป็นคนอีสาน
ครับ
คนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นี่ทหารพรานนี่ถือว่าน้อยมาก วันนั้นกำลังนั่งกินนะครับก็จะมีผมนั่งหัวหน้าชุดแล้วไอ้เดชเกตตันเทียพวกเนี้ย12 คน กำลังนั่งกินไอ้ชุดอื่นๆเขาก็นั่งกินของเขากลุ่มใครกลุ่มมันคือชุดหนึ่งมี12 คนชุดผมจะดูแลเรื่องอาหารเฉพาะ12 คน
ครับ
ชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6เนี่ย ระหว่างที่พวกเรากำลังมีความสุขกับการกินอาหารเสียงปืนทางฝากฝั่งของเวียดนามกึ้มกึ้มกึ้มโอ้โหมันยิงมาเป็นร้อยลูกเลย เสร็จเรียบร้อยมันก็ไปตกที่อื่นมีอยู่ 2-3 ลูกอ่ะ มันตกใกล้ๆฐานมีอยู่ลูกหนึ่งตกกลางฐานเลยกึ้มโอ้โห
กับข้าวกระจาย
หม้อคงหม้อข้าวกระทะ ตรงโรงครัวเนี่ยเละหมดเลยไม่ได้กินเลยแจ็คพอต
โอ้โห แจ็คพอต แจ็คพอต
แต่ดีว่าเราวิ่งลงหลุมทัน
ถูกรางวัลที่ห้า
ครับ
โอ้ยอ๋อพอถ้ากึ้มกึ้มกึ้มเนี่ยต้องลงหลุมกันแล้ว ถ้ามีเสียงกึ้มเนี่ย
คือถ้ามันมาเงียบอยู่บนหัว
ถ้ามันวิบไปวิบมาเนี่ยคือไปอีกไกล
เราต้องวิ่ง ครับ
แต่ถ้ามาปุ๊บอยู่บนหัวเนี่ยปัญหาทำมันจะลงแบบนี้แหละ
ปัญหาครับตรงนั้นเป็นปัญหาแน่ๆนะครับนี่คือเรื่องราวบางช่วงบางตอนที่อยู่ บริเวณฐานปฏิบัติการบ้านสันลอชะงัน
ลูกนี้เขาเรียกลูกแจ็คพอตกับข้าวกระจาย <laughs> ลงครัว
ครับใช่
โอ้โห มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอะไรบ้างไหมฮะหรือว่า
ตรงนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ครับหลังจากที่ไอ้ลูกกระสุนปืนใหญ่มันตกลงมา
ครับ
มีอยู่วันหนึ่ง มีคำสั่งจากหน่วยเหนือบอกว่าให้แบ่งกำลังพลกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่965พันหนุ่มที่ไกล ออกเป็น2ฐานปฏิบัติการ ผมยกเลยขออนุญาตครับ แล้วก็ชุดปฏิบัติการจู่โจมของผมเนี่ยทั้งหมดตัดสินใจยกมือขออาสา ไปที่ไหนเรายังไม่รู้เลย นะครับแล้วก็มีอีกรู้สึกจะเป็น น่าจะเป็นชุด3ประมาณนี้นะครับมีพี่ ปีชาสืบจากสาเขาเป็นหัวหน้าชุดนะครับยกมือนะครับแล้วก็ น่าจะมีพี่หงวนไปด้วยนะครับอาสาสมัครทหารพรานสงวนวังทองดีก็ไปด้วยนะครับ พอประมาณสัก เกือบจะบ่ายสองบ่ายสามมีรถยิมซีวิ่ง มาที่คันคูยุทธศาสตร์พอไปถึงเขาก็ต้อนเราขึ้นรถเลย ขึ้นรถขึ้นรถไอ้พวกกล้าตายขึ้นรถขึ้นรถว่าอย่างนั้น ถามเขาบอกไปที่ไหนเขาบอกไม่รู้ ในระหว่างเคลื่อนที่เดินทางเดี๋ยวหน่วยเหนือเขาจะแจ้งเองว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่เรามองเห็นหัวหน้าบกชกพันตรีมนัสบุญหนูขับรถนำหน้าแล้ว นะครับเราเห็นแล้วแหละ นะครับจากนั้นรถก็พาเราวิ่งไปที่อำเภอตาพระยาไปที่อำเภออรัญ ออกไปที่ บ้านทับพริกบ้านคลองหาดเขาสารพีเขาดิน ไปลงที่ บ้าน คลองหาด ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแต่มารู้ทีหลังว่าในคืนนั้นเขาจะโจมตีค่ายอพยพที่เขาตะงอก เสร็จเรียบร้อยไปถึงนั้นเวลาประมาณสัก เกือบ6 โมงเย็นนะครับพอไปถึงปุ๊บทหารเนี่ยจะต้องเตรียมพวกอาหารพวกอะไรเตรียมหุงหาอาหารทำกับข้าวกิน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งจะต้องลงไปเอาน้ำ เสร็จเรียบร้อยพวกเราก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็เดินฝ่าเข้าไปในไร่ข้าวโพด น้องโอ๊ครู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับ
กองทัพตั๊กแตนปาตังก้า เป็นล้านล้านหลายล้านตัว บินแบบพอมันมืดปุ๊บมันบินแบบ คือในไร่ข้าวโพดไปหากินข้าวโพดชนปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปัก
โหตัวใหญ่ด้วยนะคนก้าวตัวเบิ่มเลย
โอ้โหตัวเท่าเนี่ย
ตีนแม่งคม
ครับ
ตีนหนามๆด้วย
โอ้โหแล้วมันเยอะจัดแล้วมันวิ่งชนไงวิ่งชนปุ๊กปักปุ๊กปักเราก็จะเดินลงไปเอาน้ำท้ายไร่ก็ไปไม่ได้ไปไม่ได้ก็ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเอาเสื้อทำอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ดันไปไม่ไหว
โอ้โหแรงเสื้อแรงคนดันตั๊กแตนไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆเนี่ยให้ตายต่อหน้าไฟดิเรื่องจริงเลย
โอ้โหเป็นล้านจริงๆนะ โอ้โหงั้นมันเป็นล้านจริงๆ
โอ้โหมันเยอะนะครับไอ้พวกที่มันทอดอยู่ในกรุงเทพนี่มันมาจากที่นั่นทั้งหมด
โอ้โหถึงขนาด ไอ้ที่คุณกินกัน
นั่นแหละ
ขยายสาขากันมาเนี่ยคือมันรวมจากตรงนั้นมาเลย
มาจากที่นู่น
เชื่อเยอะมากเลยแบบโอ้โหเอาไม่อยู่เสื้อ
โอ้เป็นล้านๆเนี่ยเสื้อเนี่ยครับถอดออกเลยเพื่อไม่ให้มันชนหน้าชนตาเพราะมันแสบมันเจ็บทั้งตีนทั้งหนามของมันไง
ถ้าแรงคนดันไม่อยู่เนี่ยฮะ ครับ
ดันไปไม่ไหวกลับมา ไม่ได้น้ำมา สรุปก็อดข้าวอีก พอตกประมาณสัก6 ทุ่ม ทหารเวียดนามมัน ยิงปืนใหญ่เข้าโจมตีค่ายอพยพที่เขาตะงอกกำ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 ลูกปืนใหญ่มาตกรอบๆบริเวณที่พี่เข้าไปนั่นแหละภาพที่เห็น เอพ่อมันเหยียบกับระเบิดขาขาด มันอุ้มลูกอ่ะ
โอ้
ลูกเล็กๆเนี่ย มาวางไว้แล้วมันกำลังป้อนน้ำให้ลูกเอาใบข้าวโพดทำเป็นช้อนน่ะ
เออ
ป้อนป้อน
อืม
น้ำตาไหล